หนูใหญ่แท้ละพี่น้องอยู่นี่ ใส่บักย่างมิน เอา หลังนี้ถอนมาอยู่พี่ครับ คือเป็นสี่ครับนี่ ขาด พี่น้อง ย่างหาหันเห็นแล้วครับผม หนูถือบ่วงอีหลีแต่ว่าบ่เป็นหนูใหญ่ ตัวงามอยู่เพีย โอ้ยหมุนเหมือดครับพี่น้องหมากัดอีหลีอะ บ่เป็นคนครับผม สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกันอีกครั้ง ไม่ห้อยหนูไหมพี่น้อง โอ้โห บ่ได้มาโดนแล้วครับหมายนี่ เห็นบ่ครับ ขวยมัน ใหม่ๆเลยครับ ทางก็ดีครับผม ไม่เฮ็ดหยังพี่น้อง ทางเดินไปบน โอ้โหหมายนี่ ผมบอกว่า พี่กายนี่ มาใส่ยางขักเลย โอ้ โห ขวยเพียบครับผม เพีย แจ๋ว ใส่เลย ทั้งบ่วงแหละครับ แถวนี้ก็ที่บ่มี คนไต่ขี้เดียนมากวนหรอกเพราะว่ามัน เพราะว่ามันอยู่อยู่ในสวนครับ มาซิดพวกไต่ขี้เดียน บ่ได้มากวนเฮาดอก แต่ไปใส่น้ำทงน้านี่หนูบ่ออกเลยครับพี่น้องคนหลายโพด คนหลายอีหลีครับ นี่เราเป็นร้อยครับไต่ขี้เดียน มันน้อยๆเลย เป็นร้อยอีหลีครับเหมือนบ้านอ่ะ แต่ดับอยู่ดอกขี้เดียน <laughs> แต่ว่าก็ว่ากันว่าได้ดอกพี่น้องครับอาชีพเสริม ถือว่าเป็นรายได้ของ พี่น้องเขาช่วงนี้แม่ผมไปซุมื้อ ได้อยู่มื้อละร้อยกว่าบาท มื้อละสองร้อย ตื่นตั้งตีสองไปซุมื้อ อิอิบดกัด อ่ะ มาลุ้นกันดูครับหมายนี้ พยายามเสียบให้มันแน่นๆพี่น้อง มันถอดกระปูออกได้ด้วยหนู ถ้าเสียบรวมๆมันเอาไปกินเสยหลายเที่ยแล้ว เอาอัน เหยื่อผมไปกินเสย หนูใหญ่แท้ละพี่น้องอยู่นี่ ใส่บักย่างมิน วางน้ำทางมันเอา หมายจังสี่ต้องวางน้ำทาง ไม่อยากไปแตะขวยมัน ว่าเฮาสิมาใส่อีกหลายคลิปอยู่ วิธีใส่ง่ายๆครับ ปูแช่เย็น กับกับธรรมดาครับมาจากร้านเลย บ่ได้โม่ในหยังหรอกพี่น้อง ผมเคยใส่กับโม่แล้ว เขาบ่ดีคือกับธรรมดาครับ มันแล้วแต่พื้นที่แล้วพี่น้อง แทบสิบ่เข้าเลยเพราะว่า บ่รู้เป็นหยังครับ ปีที่แล้วผมก็ใส่หลายอยู่เด้ ผมเฮ็ดบักหลายเลยจนมือแตก บ่ได้ซื้อเขาหรอกเฮ็ดเอา ไปใส่บ่ค่อยได้โตเลยก็เลย ใส่กลับแบบธรรมดา ถือดีกว่าครับกลับแบบธรรมดา ทางอื่นอาจสิถือกลับโม่ดีกว่า แล้วแต่พื้นที่ครับผม ไปพี่น้อง บริเวณนี้แหละ ใส่อยู่นี่มือนี่ จะทางมันแล้วนี่ กระปูตัวบักอย่างไง เทียบจังไรล่ะ ต้องได้ขุดหลุมแล้วหลังนี่ เอาน้ำหนักไปอยู่ น้ำหนักกระปูบ่ได้ ขุดหลุมใส่ อย่างสุดท้ายพี่น้อง คำเลยครับใส่บ่วงอยู่หัน ใส่บ่วงสิบกว่าหลัง กระปูเข้ามา เลยว่าตัวใหญ่กับพี่น้อง โอ้ สิบหลัง เยอะเยอะ สองสามตัว เก็บใบกัน ทางมันแหลดลงมาอยู่นี่ ลงมากินน้ำ ปอนปองมันแล่นมาพี่น้อง ใส่บ่วงรัดไว้อยู่ ไปเจอกันมื้อเช้าค่ำเหรอ ใช้บ่วงรัดไว้ก่อน ปองมันลงมากินน้ำเลย แล้วพ่อแต่เปิดผ้าม่านกัง เปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่าง พ่อขำขำ โตบักขำมาฟังลำ <laughs> พ่อบักขำมาฟังลำเขายองเมีย อยู่ทางบ้าน เขายองเมียอยู่ทางบ้าน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง ตีห้าสี่สิบมึง แจ้งเลยเด้ครับ ในกล่องว่าแจ้งหรอก เวลาเก่าเฮาล่ะ สมุน้ำตามทองเรือง ตัวข้าพเจ้าเองมีนามว่า โลโลโนอาโซโล แห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง <laughs> เดี๋ยวออกเดินทางตามหา The One Piece มาพี่น้องครับ หลังแรกซื่อๆอยู่ ที่ใดปูเด้ ว่าถือดอก ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงเกาะเอกเฮด เกาะแห่งอนาคต <laughs> ว่าจะใส่อีก ไปพี่น้องลุยกัน โอ้ยหนูเรียนอยู่ตัวนี้ คือว่าถือบ่วงครับ หมายงามๆเคยมาใส่แล้วล่ะ มันนี่ไฟแจ้งตัวพี่น้อง ฉาดมาอย่างดี คือได้เห็นหุ่งกันอยู่ เดี๋ยวไปยามทางพี่กัน เดี๋ยวเขายามในร่อง ใส่ไว้ในร่อง หลายหลัง ทางบักอย่างดี ทั้งบ่วง เดี๋ยวดูตัวไหนถือบ่วงผมสิบ่ทายเด้ ไม่มาขุดพี่เลย ไม่ไหม้เลยพี่น้อง ถ้าเห็นน้อยนึง ช่วงนี้มีปัญหา หนูถือป่วงติดเหลืองครับผม <laughs> เกี่ยยาก โอ้ยบอกเข่าเลยตัวนี้ คลิปติดเหลืองใส่เวลาแก่อยู่ สองสามมือ ตัดต่อไม่ ยากครับ ถ้าหนูติดกับนี่บ่ค่อยมีปัญหา สำหรับการเฮ็ดคลิป พี่น้อง ใส่ละหลังหนึ่ง สัญลักษณ์ไว้อยู่เด้ นี่ครับบ่ถือครับ อืม กระปูเดี๋ยวล่ะว่าเดี๋ยวกระปูไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ บ่วงเราเป็นยังไง บ่วงก็ซื่อๆอยู่พี่น้อง บ่วงบ่แลนเลย มีใส่ไว้นี่เด้อบ่วง เฮ้ยหลังนี้คือถอน พี่น้อง เอา หลังนี้ถอนมาอยู่พี่ครับ คือเป็นสี่ครับนี่ ขาด เอา ถอนมาอยู่ทั้งพี่ โมแมนแล้วแบบนี้ ขาดครับผม ขาดเด้อครับพี่น้อง บ่วงถอนแต่ว่ามาอยู่ทั้งหญ้าครับ แปลกๆแล้วพี่น้องครับบ้านเนี่ย โอ้ มีคนมายามให้แล้วพี่น้อง เขาเจ้ามายามให้แล้วครับ ถ้าหนูติดบ่วงมันต้องของกับหญ้าครับ อันนี้มันว่างอยู่เทิงหญ้า โอ้หัก เอา หักเมิดครับพี่น้องมึง บ่วงผมก็เป็นจั่งซี้ครับ หมากัดบ่ โอ้ย ฮอยคนกะคักแล้วครับพี่น้องครับ นี่ฮอยคนย่างมาอยู่ เรียบร้อย เขายามเอาไปกินล่ะ นี่ล่ะใส่บ่วง เป็นสี่แล้วครับผม <laughs> ถือแล้วมันดิ้น <laughs> ก็เห็นก็เดียวไปตัว บ่วงอยู่ทั้งหญ้าอยู่เนาะ อยู่ในปานนี้ยังสิลงมา เขามาเอาอยู่บ่ กลับบ่เอาจากหลังเลย สั่งเสียหน่อยเป็นจั่งซี้ครับ ขาดไปเลย บ่วงแตกออกเบิด ว่ามันปลอดภัยแล้วมาใส่ในนี่มันบ่แม่นตัวนี้ ยังบ่ปลอดภัยคือเก่า เออ ทางบักอย่างดีเลย กองอยู่เทิงหญ้าเนาะบ่วงไหม มันจะแม่นหนูได้จั่งใด หนูขาดนี่ต้องพันอยู่กอหญ้าตัวเนาะ ใส่ประจำมุมหูอยู่เด้ครับ ปลด เฮ็ดขาดแล้วก็สิปลด ก็สิถิ้มวางไว้ซื่อๆแหละ โอ้ย เซ็งแท้เนาะ บ่วงเด้อครับ กลับบ่ดีดจักหลังเลยพี่น้อง กลับเฮา หนูบ่เข้ากลับ มีบ่วง <laughs> เรียบร้อย ถือกหลอย ไป <coughs> กลับเฮา นี่ต่อ บ่เข้ากลับแล้วพี่น้อง เก็บกระปู โอ้ สั่งจะเนาะ เอใส่ไว้ซื้อได้ครับพี่น้องครับ ใส่ไว้ซื้อได้ล่ะ จำไม่ได้ พี่ สองหลัง สิถือว่านี่ โอ้ยบ่ถือหรอกพี่น้องครับ ถือร้อยครับ ถือร้อยเหรอ เมืองบ่วงแตกออกจากกันเอา อืม <coughs> ขออภัยครับ หลังสุดท้าย ปากรู ปากรูตัวบักใหญ่ ปูตัวใหญ่ๆเฮา บ่ถือครับ ซื่อๆอยู่ โอ้ยพี่น้องกระปูตัวบักอย่างไง บ่เอาเลย บ่เข้ามาสัมผัสแน่นอน ก็ทิ่มไป โอ้โหมี โอ้ยมาเงิดเถอะเนาะ ใส่ไปไหนบันไดก็ยัง นำมาเอาของกันอยู่ ทักทายกันกับทีมงานไต่ขี่ขี้เดียนครับ ขี่เดียนเริ่มสิเมดแล้วล่ะ มันหลังปีใหม่มาละ โอ้ช่วงก่อนปีใหม่นี่คักอีหลี ได้ผู้ละคักอยู่ สิดับไปแน่ล่ะพี่น้อง มาอีกแล้วพุ่น ทีมงานไต่ขี่ขี้เดียน นะสรุปผลงานเลยล่ะพี่น้องแต้มหนึ่งครับผม โอ้เสียดายเด้หมากัด มิตรว่าคนหลักได้แค่หมากัดครับพี่น้องครับ ได้บ่ไฟเห็น
บ่ได้จักโตบ่มีหยังติดมือเลยมีหยังคือเลียดคักเลียดเนี่ย ห้อยหมาขาบอยู่นั่น
หมากัด
อืม
โอ้บ่วงแตกหมด ขาด
หมาอัน
เป็นตาสั่งแต่หนูบ่เข้ากลับเลย
อันนี้ไปอันไปถามเบิ่งอันร้านนั้นน่ะ แลนเมดแลนเมดสีขาวบ่แม่นสีฟ้าเด้ ร้าน
อ่ะผ่านผ่านไปอีกหนึ่งท่านครับสำหรับทีมงานไต่ขี่ขี้เดียน <laughs> มาอีกแล้วหนึ่งท่านโอ้ยหลายครับพี่น้องคนไต่ขี่เดียนเอา นี่แหละครับผลงานเฮาพี่น้อง หนึ่งแต้ม ขอบคุณหลายๆครับผมเละตุ้มเป๊ะครับมือนี้ <laughs> แต้มเดียวขอรอไอ้หนุ่มแต้มเดียว มาตรฐานครับผมฝากกดติดตาม กดไลค์ ให้กำลังแรงใจในเด้อครับพี่น้อง เป็นบ่หมานปันใดครับ <laughs> หลังปีใหม่มานี่พี่น้อง จะว่าเป็นจังใด ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวไปใหม่ใดก็ติดตามกันเมืองครับพี่น้องครับ หาซื้อน้ำหม่องเก่าๆเฮาล่ะ ที่เด็ดเฮา สวยละไป ขอบคุณครับ